ข้าก็ยินดีให้เจ้าเอาอายุขัยของข้าไปเท่าที่เจ้าต้องการเลย
เฮ้ยนายพูดอะไรนะจินเบถ้าตายแล้วก็เป็นลูกเรือของฉันไม่ได้นะ
<laughs> อายุไขเป็นของโปรดของฉัน เข้าใจแล้วล่ะแกคงจะเกลียดฉันแล้วสินะ เพราะเกลียดมากจนทนอยู่ต่อไปไม่ได้ ก็เลยเลือกความตายสินะ แต่ว่าฉันไม่สงสารหรอก
โอ้จะเห็นอีกแล้วโซโพคาส
เอาละ ถ้างั้นก็จงเลือกซะ เจ้าคนโง่ เส โอ ไลฟ์
ข้าเลือกใคร
มามะ
แบบนี้หยุดไม่ได้แล้ว
อย่าบอกนะว่าจินเบจะจบที่นี่นะ
<laughs> จงตายซะ เอ๊ะ
โอ้
Stay or life
วะ วิญญาณของเขาไม่ออกมา ไม่จริงใช่ไหม เขาไม่กลัวหมามาแม้แต่มิลลิเมตรเดียวเหรอเนี่ย
แน่นอนอยู่แล้ว ชายผู้ที่จะได้เป็นลูกเรือของราชาโจรสลัดในอนาคตนะ จะต้องเกรงกลัวสีจักรพรรดิไปทำไมกันเล่า